สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เจ้าตัว Gemini เจนรูปภาพนะครับ ทีนี้เราจะลอง ใช้ keyword ที่ ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะให้ gen รูปภาพออกมา สมมุติว่าเราต้องการบอกว่า หญิง สาว ชาวไทย เดิน กลางสายฝน อันนี้เพิ่งคิดเลยนะฮะ หญิงสาวเดินกลางสายฝน ที่ ประเทศ ญี่ปุ่น ลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ อย่างที่บอกในคลิปที่ผ่านมา เราไม่สามารถใช้คำไทยได้ เราจำเป็นที่จะต้องแปลภาษาอังกฤษก่อน พอได้คำนี้ออกมาปุ๊บ เราก็ต้องใช้คำภาษาอังกฤษว่า create image แล้วเราก็ไปก๊อปคำนี้มา ที่ทาง Gemini แปลภาษาให้เราไว้ นะครับ แล้วเราก็วาง เราก็กด ขอข้อมูลเลยนะครับ generate ได้เลย ดูซิว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลอง อาจจะเป็นภาพ เดี๋ยวลองแปลซิว่ามันแปลว่าอะไร แปลเป็นภาษาไทย เรากำลังปรับปรุงความสามารถของ Gemini ในการสร้างภาพบุคคล ฟีเจอร์นี้จะกลับมาใช้ได้ในเร็วๆนี้ นะครับ อ๋อ อาจจะต้องรออัปเดตนะครับ เดี๋ยวเราลองเอา ไม่ต้องให้มันลึกขนาดนั้น เดี๋ยวเราลองเอาแค่ ถึงฝนตกพอ ถ้ามันว่าแค่ถึงฝนตกมันจะสามารถทำได้ไหม อ๋อ หรือว่าคำว่า create เราพิมพ์ไม่ถูกนะครับ อ๋อ โอเค อย่างเงี้ย ถ้าเราพิมพ์ผิด อย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะมีผล นะครับ E A อ๋อมี S T E โอเค โอเค การพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดก็มีผลนะครับ แต่ตอนนี้ก็เหมือนเดิมยังไม่สามารถที่จะ gen ตัวนี้ได้นะครับ หรือว่ามันอาจจะ เดี๋ยวเราลองเอาคำที่มัน หรือว่ามันยังมีปัญหาเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ภาพบุคคลอยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราลอง สมมติว่าเราเอาเป็น dog ล่ะ a dog อาจจะมีเรื่องของกฎหมายเรื่องบุคคลอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองเอาเปลี่ยนจาก a dog ให้ลองเปลี่ยนลืมเปลี่ยนคำว่า woman ใช่ไหมเห็นไหมโอเค แสดงว่า dog woman ก็ถือว่ายังสามารถที่จะใช้ได้เนี่ยแต่สมมุติว่าไม่แน่ใจว่าใช้ศัพท์ถูกหรือเปล่านี่ขออภัยด้วยนะครับ เราสามารถที่จะใช้อันอื่นที่มันยังไม่ใช่คน ตอนนี้ยังใช้ได้แค่ที่เป็นในกระบวนการที่เป็นเนี่ยเราก็ลอง save as มาดูก็ได้นะครับ ในส่วนที่เป็นสัตว์เนี่ยสามารถทำได้ เราลอง save มาดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็สามารถที่จะออกมาเป็นJPEG นะครับ นี่ก็ค่อนข้างที่จะโอเคที่เราสามารถที่จะนำไปใช้เพื่อในการปรับปรุงตัดต่อหรือว่าเอาไปใช้งานเพื่อประกอบงานต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวลองต่ออีกสักอันหนึ่งสมมุติว่าเอาเป็นสมมติว่าเอาต่อได้ไหมว่าเป็นถ้าเป็นเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาเป็น1024สมมติว่าบอกว่าเป็น1024คูณภาพขนาดใหญ่1024คูณ900เดี๋ยวผมลองแปลภาษาแบบสมมติว่าขนาดภาพเนี่ยเราต้องใช้คำว่าอะไร ขนาดภาพ ขนาดนี้ก็ไซส์นี่ไงเราใช้คำว่าไซส์ก็ได้นะครับอาจจะต้อง S I Z E สมมติว่าเป็นไซส์นี้ ลอง gen ใหม่ หรือว่าไม่มีหน่วยด้วย อ๋อโอเค อาจจะยังไม่ลึกขนาดนั้นนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ใช่คำว่าไซส์ก็เรียกว่าเป็น ไซส์ภาพ image size อาจจะต้องใช้คำนี้ image size นะครับ ไม่ต้องเราไม่ต้องใส่หน่วยจุด โอเค ก็ยังไม่ได้ภาพอยู่ นะครับ มันอาจจะ ยิ่งมันอาจจะอะไรนะ generate with เรามาแปลดูสิ แปลไทย เรากำลังปรับปรุงภาพบุคคล เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราลองรอ เพราะว่าเราเอาเป็น dog แต่เป็น woman ออก ก็ได้ภาพมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอยากจะลองเช็คว่า image size มันได้ขนาดนี้ไหม โอเค แล้วก็ได้รูปภาพ สุนัขที่เดินฝนตกที่ญี่ปุ่น นะครับ โอเค อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ เอาไปใช้งานได้นะครับ ก็ลองใช้คำดู นะครับ อาจจะมี โอเค เราดูซิ นี่ก็ได้รูปภาพนี้มานะครับ นี่ก็คือภาพที่สร้างโดย Gemini AI ดู ขนาดสิ นี่ก็เป็นขนาดอาจจะไม่ตรงตามนั้น แต่ว่าขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่ นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ นะครับ เดี๋ยวลองประยุกต์ใช้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ